สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ป้านาถจะมารีวิวธนบัตรที่ป้านาถซื้อเข้ามานะคะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ เป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านใช้งานทั้งหมดเลยนี่นะคะ เป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านใช้งาน และที่สำคัญนะคะ ดูเลขนะคะ ดูเลขนะคะ เลขธนบัตรอันนี้แบบที่ 9 ชนิดราคา 10 บาท แบบ 9 รุ่น 5 ค่ะ 10 บาทรุ่น 5 นะคะ เลขนะคะ 7 9 4 6 9 7 6 9 6 6 9 5 6 9 8 เนี่ยค่ะ 4 ใบเลขเรียง ซึ่งเป็นอะไรที่ เลขสวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เลขอันนี้เลขตัวกลางนี่สวยมาก ถ้าขายก็คือยกชุด 4 ใบนะคะ 9 7 7 9 นะคะ เลขท้ายสวยงามค่ะ เลขมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ เลขท้ายเลขมงคลทั้งหมดเลยนะคะ ธนบัตรเลขมงคลค่ะ เนี่ยค่ะ ธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานส่วนมากนะคะ มาจากแหนบเดียวกันเลขเขาก็จะเรียงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นธนบัตร 10 บาทแบบ 9 นะคะ มาชมต่อค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เนี่ยค่ะเป็นความสุขของพวกเราเนาะนักสะสม ถ้าได้อะไรที่สวยงามอ่ะนะคะ ที่เป็นอะไรที่มีความสุขค่ะ อันนี้ก็เป็น 10 บาทเช่นเดียวกันค่ะ 10 บาทแบบ 9 แบบ 9 รุ่น 5 เหมือนกันนะคะ เลขก็สวยด้วยนะคะเนี่ย เป็นเลขแหนบเดียวกัน แหนบเดียวกันแต่เรียงไม่หมดนะคะ ไม่ได้เรียงทั้งหมด แต่เป็นเลขแหนบเดียวกันค่ะ 2 3 5 1 1 4 1 1 8 1 4 1 1 5 1 1 2 7 ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมถึงคัดมาแบบนี้ คือป้านาถซื้อมาแบบนี้ค่ะ แต่ป้านาถก็ยังสงสัยว่าเขาทำไมอย่าง 1 1 4 1 1 1 4 อะไรเงี้ยเขาความหมายอะไรของเขายังไงประมาณนั้นนะคะ เลขเขาเก็บของเขาไว้อะนี่อย่างนี้อะค่ะ อันนี้เป็นคนบ้านๆนะคะ เอามาขายป้านาถนะคะ เนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อมาเป็นธนบัตร 10 บาทแบบ 9 ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ สภาพสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะเลขอันที่อันก่อนอันนี้ยังมีติดเหลืองบ้างนะคะ ยังมีเหลืองบ้าง อันนี้ไม่เหลืองเลยขาวโจ๊ะเลยค่ะ ขาวโจ๊ะและเลขเรียงด้วยนะคะดูต่อไปนะคะ ว่าวันนี้ป้านาถได้อะไรมาบ้างนะคะ มีความสุขค่ะ แล้วมาแบ่งปันความสุขให้ท่านผู้ชมนะคะ แบ่งปันความสุขให้ FC อันนี้ก็เลขเรียงกันนะคะ06กับ07เนี่ยค่ะ06 07เลขเรียงนะคะธนบัตรชนิดราคา5บาทแบบ9เหมือนกันนะคะเป็นคู่ค่ะ2ใบเลขเรียงนะคะ473 706 473 707เนี่ยค่ะ เป็นคู่เนี่ยค่ะวันนี้ป้านาถได้มาแบบฉบับ ธนบัตรแบบเป็นคู่นะคะเลขคู่ส่วนมากคนจะ อยากได้ไปคือ2ใบส่วนมากเลยนะคะ2ใบเพื่อที่จะเอาไปโชว์ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้นะคะโชว์แบบนี้หน้าหลังแต่ถ้าได้เลขคู่แบบนี้นะคะเลขต่อกันอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดเลยนะคะก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะคะ5บาท10บาทแล้วมาชม20อันนี้20บาทแบบที่9รุ่นที่5นะคะลายน้ำพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ค่ะนะคะ อันนี้ก็นะคะเลขเรียงสวยมากค่ะ4 6 6 0 5 9 0 6 0โอ้โหเลข นะคะจะสวยไปไหน เลข9มงคลนะคะเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะเป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานสวยวิ่ง และเลข เรียงต่อกันด้วยนะคะป้านาถได้อะไรที่สวยๆมาป้านาถก็ภูมิใจนำเสนอค่ะนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน มีอะไรอีกล่ะ มีอะไรจะนำเสนออีกเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยกองนี้ทั้งกองเลยที่ป้านาถชอบ นี่ก็10บาทอีกเอ๊ะ72มีแล้วเหรอ มีเอาไม่มี ค่ะ7218 7202อ๋ออันนี้เขาเป็น เขาข้ามค่ะเขามี720กับ718 719หาย019หายนะคะมี18แล้วข้ามไป20เลยเป็นหมวดเดียวกันนะคะธนบัตร หมวดเดียวกันแหนบเดียวกันแต่ ข้ามค่ะข้าม19นะคะจาก18ไปเป็น20ค่ะ โอ้อันนี้สวยค่ะอันนี้เลขสวยมากโอ้เลขสวยค่ะเลขสวยนะคะ ธนบัตรเนี่ยเก่าเก็บค่ะอย่างนี้เรียกเก่าเก็บนะคะมีรอยมีเลอะนะคะมีเลอะขอบค่ะมีเลอะ ชนิดราคา5บาทนะคะแบบ9ค่ะแบบ9รุ่นที่5ค่ะ เลขสวยนะคะเลขมงคลนะคะ9 2 1 8 8 9 8 9 9 เลขสวยค่ะน่าสะสมค่ะนะคะถ้าท่านที่ซื้อ2ใบใช่ไหมเอา2ใบไปก็แบบนี้นะคะเหมาะสุดเลยนะคะราคาไม่แพงนะคะทักไลน์ป้านาถมาได้เลยนะคะธนบัตรแบบ 9ชนิดราคา5บาทรุ่นที่5ค่ะนะคะเอามีอะไรให้ชมอีก อันนี้ก็ไม่อะไรกาญจนาเขาเก็บไม่ดีเห็นไหมคะมีเลอะนิดนึงเนี่ยค่ะอันนี้ล้างไม่ได้นะคะทำความสะอาดไม่ได้นะคะแบงค์โพลิเมอร์เนี่ยค่ะ เนี่ยฮะเขาเก็บเขาไม่ได้ใส่ซองนะคะอันนี้คนบ้านๆเขาเก็บนะคะอันนี้ FC แบบอยู่แบบชาวบ้านนะคะนำมาขายไปหน้าที่ตลาดไทยค่ะ ค่ะ มาชมต่อกันนะคะอันนี้จะเป็น ชนิดราคา20บาทนี่แบบ11แบบ11อันนี้ป้านาเอามาทำไมแบงค์นี้เอามาทำไมไม่เข้าใจงงกับตัวเองอ๋อซื้อเข้ามาก็เลยไม่ชมไม่มีอะไร อันนี้คือเป็นเลขคู่นี่ไง5 4 5 6 3 4 5 6 2ค่ะธนบัตรไม่ผ่านการใช้งานนะคะ แบบ11ชนิดราคา20บาทค่ะแบบ11เนี่ยราคาจะแพงทุก หน้าแบงค์เลยนะคะเป็นธนบัตรที่มีความเป็นเอกลักษณ์ไทยค่ะเขาโดดเด่นค่ะอย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนคราชเห็นไหมคะ สวยงามสวยจริงๆค่ะเป็นธนบัตร20บาทที่ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ ชนิดราคา20บาทสวย สวยงามเนี่ยค่ะถ้ายิ่งส่องนะคะลวดลายนะคะบนธนบัตรนะคะเห็นไหมคะเห็นนาคไหม หลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะดูสิ สวยค่ะ ค่ะนะคะป้านาก็รีวิวให้ชมที่ธนบัตรที่ป้านาได้รับซื้อเข้ามานะคะป้านามีของสวยงามป้านาก็อยากจะมาอวดนะคะอยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมพร้อมๆกันนะคะเหมือนกับท่านผู้ชมอะค่ะบางท่านนะคะ ก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆเนาะเราได้อะไรมานะคะเราก็จะมาอวดกันจะมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่าฉันได้อันนี้มานะอันโน้นมานะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นความสุขอะค่ะนะคะที่เราได้ครอบครองในสิ่งที่เราหานะคะช่วงที่เราติดตามหานะคะเราก็มีความสุขเนาะมีสนุกค่ะสนุกที่ได้ค้นหาและมีความสุขที่ได้ครอบครองนะคะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะรีวิวธนบัตรที่รับซื้อเข้ามาที่เป็นชุดแบบ มีเป็นคู่ๆนะคะธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานค่ะ ครับป้านาขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมท่านต้องการที่จะขายนะคะนำธนบัตรหรือเหรียญมาให้ป้านาได้เลยนะคะที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง 3 ทุ่มนะคะ วันอังคารและวันพฤหัสนะคะ มาได้เลยนะคะ เจอป้านาถที่ตลาดไทโซนคลองถมนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ